สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวกรกฎ ลัคนากรกฎ แล้วก็ราศีกรกฎนะคะ ยินดีต้อนรับทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกค่ะ วันนี้ก็จะมาอ่านคลิปนะคะ ประจำเดือนกันยายน 2566 ไปดูกันว่า ในเดือนกันยายนนี้ดวงชะตาของเพื่อนๆชาวกรกฎจะเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่อยากจะบอกอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นการอ่านแบบภาพรวมนะ ไม่สามารถตรงกับทุกคนได้หรอกค่ะ แต่ว่าคุณก็สามารถฟังเป็นแนวทางและเป็นไกด์ไลน์ได้ค่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไรบ้างคะในเดือนนี้ คุณได้ไพ่8เหรียญนะคะ The Tower เด็กถ้วย ไพ่ The High Priestess ไพ่ Judgment 6 ไม้เท้าค่ะ ว้าว 10 เหรียญ 6 ดาบนะคะ ไพ่2ถ้วย แล้วก็ไพ่9ถ้วยค่ะ ใต้สำรับของเราก็จะได้ไพ่6เหรียญ เพื่อนๆชาวกรกฎคะ คุณดวงดีแบบที่คุณเองก็ไม่คาดคิดนะ ช่วงเดือนกันยายนนะคะ โชคชะตาของคุณเนี่ย อันนี้คือตัวของคุณเลยนะ เหมือนกับว่าหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เป็นช่วงเวลาที่เงินทองไหลมาเทมาจริงๆค่ะ นะคะ เก็บให้ได้นะ ช่วงนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเงินเข้าเยอะมาก คุณเก็บได้เท่าไหร่ก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ดีสำหรับคุณนะคะ เพราะบางทีเนี่ยโอกาสดีๆ ช่วงดีๆแบบนี้ชีวิตเมื่อมันมีขึ้นมีลง แต่ช่วงนี้ดวงคุณเปิด เพราะฉะนั้น เงินทองหลั่งไหลมาเทมาก็พยายามเก็บกักตุนไว้เยอะๆนะคะ เรื่องอะไรก็แล้วแต่นะไพ่ The Tower เนี่ยที่ผ่านมา หรือที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้เนี่ยบางทีเนี่ยประคับประคองมานาน ทั้งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หน้าที่การงานการเงินอะไรก็แล้วแต่ดูเหมือนกับว่าพยายามประคับประคองพยายามที่จะแบบว่าทำมันให้ดี จริงๆคือมันเหมือนกับโอ้มันคงจะไม่ไหวแล้วล่ะที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกไม่ไหวแล้ว แต่บางทีเนี่ยสิ่งที่มันไม่ไหวมันก็ไหวนะคุณดูนะว่า ตึกเนี้ย มันอาจจะดูแบบ เหมือนคล้ายๆจะพังทลายลงมา แต่ก็ ด้วย ความเรียกว่าด้วยความที่คุณเป็นคนที่ประคับประคองเป็นคนที่พยายาม คือไม่อยากจะให้สิ่งดีๆที่มันมีอยู่ในชีวิตเนี่ยอะไรก็ได้ให้มันพังทลายลงมาด้วยปัญหาบางอย่างที่เข้ามาพยายามประคับประคองแต่เชื่อไหมว่าที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือภาพที่ดีทั้งหมดเลย อาจจะประคับประคองมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วแต่ผลที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือคุณประคับประคองคุณทำมันสำเร็จตึกนี้หรือเรื่องนี้นะคะ ที่คุณพยายาม ปกป้องอยู่เนี่ยมันจะไม่พังทลายแน่นอนเอาเป็นว่าจะกลับไปเป็นตึกที่แข็งแรงแน่นอนนะคะ จริงๆ เพราะไพ่ขึ้นมาเนี่ยดีมากพลังงานนี้บอกว่าคุณเอาอยู่คุณปกป้องสถานการณ์ในชีวิตของคุณเนี่ยอยู่แน่นอนค่ะไพ่เด็กถือเหรียญไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ เป็นช่วงจังหวะที่ตัวของคุณเองเนี่ยจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่แปลกใหม่ มีโอกาสที่จะได้ใช้ความรู้ความสามารถใช้พรสวรรค์ในตัวของคุณ คือต้องบอกว่าเมื่อไพ่ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย คุณไม่จำเป็นที่จะต้อง เรียนจบอะไรที่มันโอ้โหแบบบางคนที่เข้ามาฟังเนาะบางทีก็อาจจะ ทำงานหรือว่าหาประสบการณ์หาอะไรที่มันความรู้เขาเรียกว่านอกตำราเรียนอ่ะนอกตำราเรียนเป็นพรสวรรค์ของคุณเลย บางทีก็ไม่จำเป็นจะต้องจบปริญญาตรีปริญญาโทด็อกเตอร์ปริญญาเอกอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องจบอะไรสูงๆถึงขนาดนั้น แต่บางคนที่เรียนจบมาระดับนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ ก็คือก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่เพียงแต่ว่าอยากจะบอกว่า คุณจะใช้พรสวรรค์ที่มีอยู่ในแบบที่คุณเองก็อาจจะไม่ได้เล่าเรียนมาในห้องเรียน แต่คุณสามารถมาหาความรู้เพิ่มเติมจาก Google จาก YouTube อะไรก็แล้วแต่ที่จะสามารถแบบเหมือนกับมาส่งเสริมในตัวของคุณเนี่ย เช่นสมมติว่า ไพ่ The High Priestess นะ สมมติว่าคุณเนี่ยอยากจะ เป็นหมอดูอยากจะอ่านไพ่บ้างเนี่ย คุณก็ต้องไปเรียนหรือว่าไปศึกษาใน YouTube ใน Google วิธีการแปลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือตรงเนี้ยวิชาอย่างเงี้ยก็คงไม่มีในห้องเรียนอยู่แล้วจริงไหม คุณก็สามารถที่จะทำมันได้ หรือคุณอยากจะ ชอบในเรื่องของความสวยความงามไอเดียของคุณคุณอยากจะทำน้ำหอมแบรนด์ของคุณจังเลยเนี่ย แต่ว่ามันจะต้องไม่เหมือนคนอื่น มันจะต้องมีความพิเศษอะไรบางอย่าง เพราะคุณเป็นคนที่มี ไอเดีย มีความคิดสร้างสรรค์อยู่แล้วนะคะ คุณก็อาจจะต้องไปหาความรู้ในแบบที่ อะไรมันผสมกับอะไรอะไรแบบนี้คือนอกตำราเรียน นั่นแหละเขาเรียกว่าพรสวรรค์ในตัวของคุณ หรือบางทีเนี่ยคุณอาจจะอยากจะ เขียน นิยายอะไรแบบนี้ก็ได้เป็นนักเขียนแบบนี้คุณก็อาจจะต้องไปเรียนพิเศษเกี่ยวกับ ที่สอนทางด้านนี้ก็เป็นไปได้จริงๆ คือมันไม่ได้อยู่ในชั้นเรียนจริงๆนะคะ ประมาณนี้เนาะคุณอาจจะไปเรียนเพิ่มเติม อาจจะไปหาความรู้เพิ่มเติม อยากจะไปวาดรูป อยากจะไปร้องเพลง อยากจะไปเป็นศิลปิน จริงๆ ตรงนี้คุณสามารถที่จะทำมันได้นะ ในช่วงจังหวะเดือนกันยายนเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่คุณจะค้นหาตัวเอง แล้วก็ใช้พรสวรรค์ของคุณนะคะ ในการสร้างเงินสร้างทองสร้างความมั่งคั่ง ให้กับคุณเป็นอาชีพเสริมก็ได้อาจเป็นอาชีพเสริมก็ได้ทางด้านนี้ คือมีงานประจำทำอยู่แล้วก็ทำไป แต่ถ้าคุณรู้ว่าคุณมีพรสวรรค์อะไร หรือคุณชอบอะไรเป็นพิเศษ ไปฝึกฝน นะคะ คุณจะสร้างความมั่นคงแล้วก็มั่งคั่งบางครั้งเนี่ยอาจจะ มีรายได้เข้ามามากกว่างานประจำอีก ไพ่ Judgment ขึ้นมาเนี่ยประกบกันเลยคู่กันเลยเขาบอกว่ามันเป็นช่วงที่โชคชะตาเนี่ยสนับสนุนคุณนะสนับสนุนคุณพยายามผลักดันคุณนะคุณอาจจะ อย่างไพ่ใบนี้คุณอาจจะรู้อยู่แล้วแหละว่าสมมติว่าคุณชอบทำอะไรตรงนี้ สมมติว่าคุณอยากจะมีกิจการหนึ่งคุณอยากจะ ขายหรือทำอาชีพขายออนไลน์เกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์อะไรบางอย่างที่ มันอาจจะแปลกหน่อยไม่เหมือนใครแต่คุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะตัดสินใจมานานว่าจะทำดีหรือไม่ทำดีนะมันจะผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงประคับประคองความรู้สึกของตัวเองมานานคือผัดเขาเรียกว่าผลัดความตั้งใจของตัวเองมานานเนี่ยแต่ช่วงเวลาเนี้ยที่คุณได้เข้ามาฟังคลิปเนี้ยจริงๆถึงเวลาแล้วนะที่โชคชะตาของคุณเนี่ยกำลังผลักดันคุณทำเถอะ take action กับตัวเองเถอะเขาพยายามผลักดันคุณให้คุณลุกขึ้นให้คุณแบบว่าเอาหน้า ลองทำดูเถอะแล้วมันจะเกิดผลลัพธ์ที่ดีลองเชื่อมั่นในตัวเองดู มันเป็นสิ่งที่ คุณจะยอมรับในโชคชะตาของคุณไหมก็ไม่รู้สิว่าคุณเนี่ย คุณถ้าสมมติว่าคุณค้นหาตัวคุณเจอว่าคุณเนี่ยมีพรสวรรค์อะไรนอกเหนือจากงานประจำเนี่ยคุณทำได้เลยนะถึงเวลาที่จริงๆจริงๆโชคชะตาของคุณเนี่ย higher self ของคุณนั่นแหละผลักดันตัวคุณคือจิตวิญญาณของคุณเนี่ยพยายามผลักดันตัวเองอยู่แต่บางทีตัวของคุณเนี่ยแบบมีความกลัวแต่ higher self ของคุณก็บอกว่าอย่ากลัวเลยเนี่ย เขาพยายามที่จะผลักดันคุณแต่คุณก็ ไม่กล้าเนาะบางทีก็ไม่มั่นใจในตัวเองแต่ถึงเวลาแล้วนะคะโอเคน่าจะเป็นคำตอบให้กับคุณ ส่วนในเรื่องของ6ไม้เท้านะคะออกมาบอกว่าใครที่ทำงานเกี่ยวกับรับราชการนะคะรับราชการหรือทำธุรกิจก็ได้นะมองว่าเป็นธุรกิจก็ได้คือมันมีความสำเร็จมันมีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณอาจจะธุรกิจเล็กๆของคุณก็อาจจะเติบโตเป็นธุรกิจใหญ่ขยายสาขาขยายกิจการก็เป็นไปได้หรือใครที่รับราชการอยู่ในตำแหน่ง C C อะไรก็แล้วแต่คุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเป็น C ที่สูงขึ้นตำแหน่งที่สูงขึ้น เพราะฉะนั้นก็บ่งบอกในเรื่องของการเงินการทองที่จะมั่งคั่งขึ้นมาได้อีกในระดับหนึ่งนะคะ10เหรียญเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าคุณจะมีเงินใช้มีเงินจ่าย ธุรกิจของคุณเจริญเติบโตเงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาคุณคุณอาจจะมีความรับผิดชอบให้ใครในครอบครัวก็แล้วแต่มันจะมั่งคั่งมากขึ้นคุณจะสบายอกสบายใจมากขึ้น เพราะเงินคุณเยอะขึ้นจะมีเงินใช้จ่ายพอเพียงในครอบครัวยังมีเงินเหลือเก็บยังมีเงินเหลือกินเหลือใช้ด้วยนะเพื่อนๆชาวกรกฎนะคะ ในเรื่องของไพ่6ดาบออกมาบอกว่า ไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่นะคะคุณเจอสถานการณ์ใดๆก็แล้วแต่ในชีวิตของคุณอยู่ในตอนนี้มันจะค่อยๆดีขึ้นทุกอย่างมันจะดีขึ้นไม่เกิน6เดือนคุณจะเห็นผลลัพธ์ว่าดวงชะตาของคุณโชคชะตาของคุณนั้นมันมาถูกทางหรือแม้การลงทุนทำอะไรก็แล้วแต่หรือว่าจะทำอะไรในเพิ่มเติมขึ้นมาก็แล้วแต่นะคะให้เวลาตัวเองสัก6เดือนคุณจะได้เห็นว่ามันประสบความสำเร็จจริงๆนะคะเพื่อนๆชาวกรกฎ ให้เวลากับตัวเองนิดนึงนะจริงๆต้องบอกว่าดวงคุณเปิดมากๆแล้วด้วย ในไพ่สองถ้วยนี้ออกมาบอกว่าคนโสดคนโสดนะคะคนโสดชาวกรกฎคุณจะได้เจอเนื้อคู่ได้เจอคนที่ใช่ได้เจอคนที่จักรวาลนะคะจัดสรรมาเพื่อคุณคุณจะได้สละโสดนะคะได้ลงจากความเป็นโสดแล้วนะคะจะมีคนเข้ามาทำให้คุณเนี่ยหายโสดกันเลยทีเดียว ถ้ามองว่าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่คบหากันมานานแล้วอะไรแล้วยังไม่มีความชัดเจนเกิดขึ้นเนี่ยคุณจะได้รับความชัดเจนนะอาจจะมีการแบบสารภาพรักกันเกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะความรักดีค่ะชื่นมื่นนะชื่นมื่น ในเรื่องของไพ่เก้าถ้วยออกมาบอกว่า คุณจะมีความสุขนะแต่บางคนเนี่ยคือต้องบอกว่าอาจจะ มันจะมีเรื่องราวบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของคุณเช่น คุณจะได้รับสิ่งที่ดีกว่ากับสิ่งที่คุณได้สูญเสียไป สมมตินะในไพ่ใบนี้ ในเรื่องของสองถ้วยนะ บางคนเนี่ย ประคับประคองขอโยงกับไพ่ใบนี้นะประคับประคองความรักความสัมพันธ์เนี่ยมานานแล้ว จู่ๆเขาก็เทคุณจู่ๆเขาก็ออกจากชีวิตของคุณไป บางทีคุณก็ต้องยอมรับที่จะปล่อยวางลงไปนะคะบางทีเขาคนนี้อาจจะ เขาไม่สามารถที่จะอยู่ในชีวิตของคุณได้คุณก็ปล่อยมันไปเถอะค่ะเพราะโชคชะตากำลังจะบอกว่าเฮ้ยคุณกำลังจะได้รับสิ่งที่ดีกว่า เช่นชีวิตของคุณจะมีความสุขมากขึ้นนะคะอาจจะเจอความรักครั้งใหม่ที่เข้ามาเป็นคู่ของคุณเขาเรียกว่าคนที่ไม่ใช่จะออกจากชีวิตของคุณไปแต่คนที่ใช่จะเข้ามามอบความสุขให้คุณเนี่ยมากมายกว่า ใครบางคนที่ออกจากชีวิตของคุณไปอย่าไปรั้งเขานะคะคุณจะมีเพื่อนปลอบใจคุณจะ มันเหมือนกับ คุณไม่ได้โดดเดี่ยวอะเดี๋ยวคุณก็เจอแบบความรักครั้งใหม่ใครที่เจอแบบนี้นะพลังงานแบบนี้นะคุณจะได้เจอความรักครั้งใหม่แน่นอนไม่ต้องไป เหมือนกับไปดึงไปรั้งเขาไม่ต้องไปโกรธแค้นไม่ต้องอะไรเขาคือแบบว่าปล่อยเขาไปเลยแล้วก็ อภัยให้เขาไปนะคะเพราะว่า คุณกำลังจะได้เจอกับความสุขที่แท้จริงจริงๆเป็นความสุขที่มากมายล้น นะคะ คุณจะรู้สึกขอบคุณที่วันนั้นเขาออกจากชีวิตของคุณไปจงปล่อยเขาไปเถอะค่ะนะอย่าไปดึงรั้งเขา ในไพ่หกเหรียญนะคะออกมาบอกว่า มันเป็นช่วงเวลาจริงๆนะที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆในชีวิตของคุณนะคะ จริงๆ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยช่วยเหลือคุณอาจจะเคยให้ใคร support ใครให้ใครหยิบยืมเงินทองของคุณไปนู่นไปนี่ไปจนบางทีคุณรู้สึกว่ามันจะได้กลับคืนมาไหมหรือบางทีคุณอาจจะเป็นคนที่ทำบุญเยอะบริจาคเยอะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงเวลาแล้วนะคะที่โชคชะตาของคุณบอกว่าผลบุญกุศลที่คุณทำไปเนี่ยในช่วงเวลานี้นะคะผลบุญนั้นจะกลับมาสู่คุณคุณจะมีความสุขในชีวิตมากๆคุณรอรับความสุขได้เลยเป็นทั้งในเรื่องของความรักในเรื่องของหน้าที่การงานในเรื่องของการเงินเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่า โชคชะตาของคุณเนี่ย มันเปิดจริงๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถึงเวลาที่คุณจะต้องทำอะไรในสิ่งที่คุณใฝ่ฝันได้แล้วนะคะ อย่ามัวแต่ผัดวันประกันพรุ่งนะ โอเคไหม มันเป็นช่วงจังหวะดีๆจริงๆค่ะ ไปดูกันต่อนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมกับเพื่อนๆชาวกรกฎบ้าง โอ้เห็นไหมคะ คือต้องบอกว่าการเงินคุณเนี่ยปังมากๆเลย ถึงเวลาที่คุณจะได้รับเงินรับทองนะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นช่วงเวลาแห่งการรับจริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนเล็กเงินก้อนใหญ่ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเก็บ เขาเรียกว่าเก็บเงินก้อนนี้ที่จะหลั่งไหลเข้ามาเนี่ย ไว้ในบัญชีของคุณแบบโอ้โหแบบมันจะเป็นตัวเลขเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณรับทรัพย์จริงๆค่ะ เป็นช่วงเวลารับทรัพย์ ไม่มันนอกจากจะรับทรัพย์แล้วนะ คุณจะได้รับความรู้สึกดีๆจาก อะไรต่างๆในชีวิตของคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ชิด คนรอบๆตัว ลูกค้า นะคะ แม้กระทั่งในเรื่องของรักครั้งใหม่ที่เกิดขึ้นบอกได้เลยนะคะ ว่ามันเป็นความรู้สึกดีๆที่คุณจะได้รับเข้ามาเติมเต็มชีวิตของคุณน่ะ เพื่อนๆชาวกรกฎ นี่ ได้ไพ่ The Emperor นะคะ ไพ่จักรพรรดิ ดวงบุญบารมีสูงส่งดวงเปิด มิถุนกับกรกฎเนี่ยมันเป็นช่วงที่คาบเกี่ยวกัน ดวงคล้ายๆกับมิถุนเลยจริงๆนะคะ มันเป็นดวงเนาะคาบเกี่ยวต่อกันเนาะ ไพ่จักรพรรดิเนี่ยบ่งบอกว่าคุณจะได้ไปนั่งอยู่ในจุดที่แบบเขาเรียกว่าบุญบารมีสูงส่งของคุณอะชีวิตที่ประสบคุณจะรู้สึกว่าทุกอย่างที่คุณทำมาทุกอย่างที่คุณสู้มาเนี่ยโอ้มันประสบความสำเร็จจริงๆ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ เป็นช่วงเวลาที่โชคชะตาเนี่ยบอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่มีบุญบารมี มีอำนาจมีวาสนาเนี่ยจะเห็นในความสามารถเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาเมตตาคุณ เพราะฉะนั้นถ้าคุณติดขัดอะไรเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าช่วงนี้คุณสามารถที่จะขอความช่วยเหลือ จาก คนที่เป็นหัวหน้างานคนที่มีบารมีสูงส่ง ได้เลยนะคะ ช่วงนี้ ชีวิตเกิดการเปลี่ยนแปลงนะไพ่ Temperance อะไรที่ใครที่เคยแบบ ทำให้คุณรู้สึกทุกข์ ว่าร้ายคุณรู้สึกทำให้คุณต้องคิดเยอะคิดมาก หรือคิดไม่ดีกับคุณเนี่ยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องอดทนกับใครบางคนมานานแสนนานนะคะ สิ่งนั้นจะเปิดเผยขึ้นมานะ เช่นสมมติว่าถ้าคุณทำงานแล้วคนคนนี้อาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณใส่ร้ายคุณมาตลอดทำให้คุณทุกข์ทรมานกับการทำงานมาตลอดบางสิ่งบางอย่างจะเปิดเผย ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะรับรู้ในการกระทำนั้น แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับหน้าที่การงานของคุณก็เป็นไปได้เช่นกัน มันเหมือนสิ่งดีๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้น คุณถูกใส่ร้ายอะไรเนี่ยมันก็จะเปิดเผยเหมือนกันว่าคุณเนี่ยถูกใส่ร้ายนะประมาณนี้มันเป็นช่วงเวลาที่ดวงคุณเปิดจริงๆค่ะ เรื่องร้ายๆนะคะมันจะผ่านไปเรื่องดีๆมันก็จะเกิดขึ้นมาทดแทนนะคะ ไปดูกันต่อนะคะไพ่อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวกรกฎอีกขออีก5ใบค่ะ โอ้โหได้ไพ่10ถ้วย ไพ่ดีทั้งนั้นเลยอ่ะ1ถ้วยนะคะ โอ้โหอะไรจะดีเลิศขนาดนี้ The Empress ว้าว The Sun ไพ่ Hierophant โอ้ย ดีเวอร์ดี แบบวิทมิถุนดีแล้วนะโอ้กรกฎก็ยิ่งดีเวอร์ดีเวอร์มากๆอีกนะคะ คุณจะนะความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆใคร เรียกว่าสถานะครอบครัวดีค่ะดีมากๆมีเกณฑ์ได้มีใครที่รอคอยบุตรรอคอยลูกมาเนี่ยคุณมีเกณฑ์ได้ลูกนะจริงๆคุณมีเกณฑ์มีลูกมาเติมเต็มทำให้ครอบครัวเนี่ย มีความสุขแล้วก็ได้รู้สึกว่ามีโซ่ทองคล้องใจรู้สึกอิ่มเอมรู้สึกมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์จริงๆค่ะ10ถ้วยความรักความสามัคคีใครมีปัญหากันมีลิ้นกับฟันกันเล็กๆน้อยๆก็จะมีการกลับมาปรับความเข้าใจกลับมารักกัน จริงๆมันดีมากไม่รู้ว่าจะบอกว่ายังไงคือดีสุดๆเลยนะคะ มีอีกอย่างหนึ่งใครที่คบหากันมานานเนี่ยมีเกณฑ์ได้แต่งงานนะ มีเกณฑ์ได้ข่าวดีนะคะจะได้เป็นครอบครัว จะได้เป็นครอบครัวจะได้อยู่กับคนที่คนรักอบอุ่นมีแต่ความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นนะหนึ่งถ้วยความสุขความสมหวังความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้น The Empress The Empress คู่กับจักรพรรดิเลยโอ้โหจะว่ายังไงกันเนี่ยฮะ <laughs> อะไรจะดวงดีขนาดนี้นะคะจะได้เจอคู่บุญคู่บารมี คู่ที่ศีลเสมอกันคู่ที่จะอยู่กันเคียงข้างกันแบบว่า เรียกว่าสมน้ำสมเนื้อกิ่งทองใบหยกจริงๆนะ บารมีสูงส่งเป็นช่วงที่ดวงเปิดโชคชะตาเปิดแบบ The Sun น่ะ ทำสิ่งใดเนี่ยทำสิ่งใดมาได้สิ่งนั้นเป็นช่วงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรเมตตาปราณีผู้ใหญ่อุปถัมภ์โอ้ยดวงดีแบบไม่รู้ว่าจะดีเวอร์ขนาดไหนนะไพ่พระก็มาขอพรสิ่งใดไว้ถ้าที่ผ่านมายังไม่บังเกิด ขออะไรไว้ก็แล้วแต่นะคะในช่วงเดือนกันยานี้เป็นช่วงที่ โอ้ยดวงของคุณจะเปิดโล่งเปิดแบบคุณได้คุณขออะไรไว้คุณจะได้สิ่งนั้นจริงๆอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆชาวกรกฎได้ฟูใจใจฟูกันนะคะถ้าใครมี เพื่อนๆเป็นชาวกรกฎก็แชร์ไปหรือว่าอาจจะแชร์ไป ตรงไหนก็ได้ที่คุณอยากจะแชร์นะคะเพื่อให้คนที่เข้ามาฟังเนี่ยในราศีนี้โอ้โหเขารู้สึกเหมือนกับว่า นะใจฟูกันรู้สึกดีกันนะมันเป็นอะไรที่ดีจริงๆนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองให้ศีลให้พรนะทำสิ่งใดทำบุญบารมีอะไรไปเนี่ยคุณจะได้สิ่งนั้นกลับมาดวงของคุณเปิด ไปดูกันค่ะว่าไพ่นะคะไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่พระพิฆเนศอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง ฟ้าเปิดจริงๆนะ ฟ้าเปิดเลยอะค่ะของคุณนะคะ ท่านอยากจะบอกอะไรคะ Harmony นี่กับ10ถ้วยคือความหมายเดียวกัน ความรัก ความสามัคคี ชีวิตจะมีแต่ความสงบสุข ร่มเย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรือง อะไรที่เคยขัดแย้ง ความรักที่เคยผิดอกผิดใจกันเพื่อนร่วมงานที่เคย เข้าใจผิดนู่นนี่นั่นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างคนในครอบครัว เพื่อนๆ จะกลับมาเข้าอกเข้าใจ กลับมารักกลับมาสามัคคีกัน รักใคร่ปรองดอง มันเป็นพลังงานของคำว่ารู้เข้าใจในเรื่องของ เข้าใจในเรื่องของจิตวิญญาณเลย สิ่งที่เกิดขึ้น ทุกอย่างที่ผ่านมามันคือการเรียนรู้แล้วคุณ จะสัมผัสได้ด้วยจิตสัมผัสของคุณเองจากข้างใน เซนส์ของคุณตาที่3ของคุณเนี่ย บางทีนะมันสามารถเปิดขึ้นได้นะไพ่พระขึ้นมาเนี่ย คุณสามารถได้ไพ่The High Priestess ขึ้นมาที่เราบอกว่า ถ้าใครที่มาทางสายนะ อยากจะดูดวง อยากจะเรียนดูดวง สายตาที่3อะไรพวกนี้ค่ะ ทางด้านจิตวิญญาณ ช่วงเดือนกันยายนเนี่ยเป็นช่วงดีๆมากๆที่คุณจะได้เริ่มต้นทำงานนี้ นะ ดีค่ะ ฤกษ์งามยามดีนะ ทำเลยนะคะ ทำเลย ช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครอง ไพ่ใบนี้เหมือนกับไพ่ใบนี้เลยนะ โอบกอดคุณยินดีต้อนรับในดวงชะตานี้ของคุณนะคะ ให้ศีลให้พรทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ เหมือนคุณได้ รู้สึกว่าได้พรมน้ำมนต์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเป็นน้ำมนต์ที่วิเศษมากๆ ที่คุณจะได้รับพรตรงนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณได้รับพรนี้ คุณจงนะคะ ใช้พรนี้ให้เกิดประโยชน์ในเดือนนี้นะคะ เพื่อนๆชาวกรกฎ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะ